แกบอกว่าเกษตรกรมันไม่มีค่า แกบอกว่าคำว่ากะก็คือกากนะครับ คำว่าเศษก็คือเศษตะกอนก็คือสิ่งที่คนไม่เห็นคุณค่า แกพูดเสร็จแกหัวเราะผมก็ยิ้มไม่แห้งนะครับว่าคนมันต้องเจอมาหนักขนาดไหนถึงจะพูดแบบนี้ได้ว่า สิ่งที่เจออยู่เนี่ยมันต้องทนมาได้ขนาดไหนถึงจะพูดแบบนี้และหัวเราะได้ครับผม วันนี้ถ้าผมเลือกได้นะครับถ้าว่าเลือกระหว่างเงินกับ Shark เนี่ยผมเลือก Shark <laughs> เงินเนี่ยผมหาได้แต่ Shark เนี่ยหาไม่ได้เราต้องการคนช่วยเหลือสนับสนุนจริงๆครับ สวัสดี Shark ทุกท่านนะครับผมวิสิทธิศักดิ์สมวงศ์จากธุรกิจกลุ่มคิงทุเรียนกลุ่มคิงทุเรียนรวมแปลงเกิดขึ้นจากกลไกการซื้อขายผลผลิตที่เอารัดเอาเปรียบชาวสวนและเอื้อผลประโยชน์ให้กับพ่อค้านายทุน Shark ทราบไหมครับว่าในปีพ.ศ. 2564 ไทยผลิตทุเรียนได้มากกว่า1ล้านตันหรือ 1,000 ล้านกิโลมูลค่าการส่งออกกว่าแสนล้านบาทและคาดว่าผลผลิตจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวโดยการซื้อขายในปัจจุบันนั้น ยังคงเป็นระบบที่เราใช้กันมานานหลายทศวรรษโดยเริ่มจากชาวสวนขายผ่านนายหน้าพ่อค้าคนกลางและจบที่แผงส่งออกซึ่งขั้นตอนนี้ทำให้พี่น้องชาวสวนเสียส่วนต่างราคาไป 5-15 บาทต่อกิโลกรัมนั่นยังไม่รวมเรื่องของการคัดผลผลิตที่เอาเปรียบไม่โปร่งใสด้วยวิธีการและข้ออ้างต่างๆมากมาย ชาวสวนกว่า 80% เสียหายเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าหลักแสนบาทต่อคนทุกปีครับ คิดดูสิครับว่าเงินหลักแสนสำหรับพี่น้องเกษตรกรอย่างเรานั้นอาจหมายถึงเงินที่นำไปใช้หนี้อาจหมายถึงค่าใช้จ่ายในครอบครัวตลอดทั้งปีเลย แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปครับเพียงแค่ชาวสวนขายผลผลิตร่วมกันกับกลุ่มคิงทุเรียนแพลตฟอร์มของเราจะคัดสรรพ่อค้าลงส่งออกที่ดีที่สุดมารับซื้อผลผลิตของชาวสวนถึงที่ไม่ว่าคุณจะอยู่พื้นที่ไหนจังหวัดอะไรมีทุเรียนกี่ต้นก็สามารถเข้าร่วมกับเราได้ครับทางกลุ่มไม่คิดค่าใช้จ่ายไม่มีเงื่อนไขหรือข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นเราต้องการเป็นแค่ตัวเลือกที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องชาวสวนเท่านั้นโมเดลธุรกิจของเราเข้าใจง่ายมากครับเมื่อเรารวบรวมผลผลิตได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ก่อนการเก็บเกี่ยว1เดือนทางกลุ่มจะสำรวจผลผลิตของสมาชิกในกลุ่มแล้วนำตัวเลขตรงนี้ไปใช้ในการพูดคุยเจรจากับแผงส่งออกเพื่อให้ได้ข้อตกลงที่ดีที่สุดครับกระบวนการนี้จะเป็นการได้ประโยชน์กันทุกฝ่ายเริ่มจากชาวสวนได้ขายผลผลิตในราคาที่สูงขึ้นการคัดผลผลิตมีมาตรฐานที่ชัดเจนส่วนแผงส่งออกนั้นได้รับซื้อผลผลิตจำนวนเยอะเท่าที่ตัวเองต้องการโดยที่ไม่ต้องเสี่ยงให้พ่อค้าหรือนายหน้าเป็นคนวิ่งหาผลผลิตมาป้อนให้กับแผงเหมือนทุกปีที่ผ่านมาในด้านของธุรกิจหรือกลุ่มคิงทุเรียนนั้นมีรายได้จากเปอร์เซ็นต์ค่าจัดหาทุเรียนที่แผงมอบให้ตามที่คุยกันไว้คือ 1-2 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้ผมจึงมาขอโอกาสและการสนับสนุนจาก Shark โดยเสนอหุ้นส่วนที่ 10% แลกกับเงิน 800,000 บาท
คิงทุเรียนนี้ก็คือเป็นบริษัทเหรอครับตอนนี้เหรอครับ
เป็นกลุ่มครับที่เราก่อตั้งขึ้นมา
ทีนี้กลุ่มที่ก่อตั้งขึ้นมาก็ต้องจดเป็นบริษัทเนาะถ้าเกิดว่าจะลง
ยังไม่ได้จดครับเรารวมกลุ่มกันในท้องถิ่นครับผม
อ๋อใช่ใช่แต่ถ้าเราจะไปลงทุนน่ะก็ต้องจดบริษัทคิงทุเรียนขึ้นมาถูกไหมครับแล้ว business model ที่เราต่างกับพ่อค้าคนกลางก็คือเราไม่ได้ซื้อด้วยเงินของเราแต่ว่าเราใช้วิธีการ
ต้องจดบริษัทครับผม ใช่ครับผม ให้เราเป็นคนกลางอย่างเงี้ยเราเป็นคนกลางที่ทำให้ชาวสวนได้รับผลประโยชน์สูงสุดครับ
ครับผม ครับผม
พูดง่ายๆคือเอาทุเรียนมา จากหลาย ๆ ที่แล้วก็มารวมแล้วก็ต่อราคาทีเดียวใช่ไหม
ใช่ครับคือเรามีข้อมูลเราเก็บข้อมูลจากชาวสวนทุเรียนเนี่ยมันจะรู้ว่าเราจะตัดได้เท่าไหร่ก่อน1เดือนนะครับผมเราจะรู้ว่าผลผลิตเรามีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก่อนตัด1เดือนเนี่ยชาวสวนก็จะแจ้งเข้ามาผมก็จะนำข้อมูลตรงนี้ไปคุยกับแผงว่าในพื้นที่หมู่นี้นะตำบลนี้นะมีทุเรียนอยู่เท่าไหร่แผงจะเข้าไปตัดได้เมื่อไหร่เขาจะสามารถวางแผนการทำงานล่วงหน้าได้ครับผม
สามารถขายได้ราคาที่แพงขึ้นเหรอครับ
ใช่ครับผมเพราะราคาจริงๆมันแพงอยู่แล้วแต่คนที่ทำให้ราคาเสียคือคนกลาง
เพราะว่าอะไร คุณเป็นเกษตรกรเองด้วยหรือเปล่าครับผม
เป็นเกษตรกรมีสวนทุเรียนเองด้วยครับผม
อ๋อ
แล้วหมายถึงรวมแล้วนี่คือเป็นยังไงจะไปทำเป็นแอปเหรอเป็นแพลตฟอร์มนี่เหรอ
ตอนแรกเนี่ยเราว่าจะใช้ไลน์ก่อนครับให้ชาวสวนแจ้งชื่อที่อยู่สวนแล้วก็โทรเข้ามาทางไลน์เพราะว่าจากการที่ผมลงพื้นที่สำรวจเนี่ยชาวสวนกว่าครึ่งไม่เข้าใจเรื่องแอปพลิเคชันเราเลยอยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันเข้าถึงง่ายที่สุดก่อนครับผมแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นแอปพลิเคชันทีหลังตอนที่ชาวสวนเข้าใจแล้ว
ใช่ เอาแล้วถ้างั้นจะระดมทุนไปทำอะไรทุกวันนี้ก็เหมือนใช้ได้งานได้อยู่แล้ว
คือเราอยากขยายให้มันมีใหญ่ขึ้นให้มันใหญ่ขึ้นและมีอำนาจการต่อรองเพิ่มขึ้นครับผมเราก็จะมีอำนาจต่อรอง
แล้วถ้างั้นเงิน 800,000นั้นไปทำอะไรอะ
เงิน 800,000 เนี่ยเราจะนำไปใช้ในการ 70% จะนำไปใช้ในการทำการตลาดประชาสัมพันธ์ดึงสมาชิกเข้าร่วมกลุ่มครับผมอีก 30% คือใช้ในการเข้าชมแปลงชาวสวนและหมดเป็นเงินหมุนเวียนในบริษัทส่วน
อ๋อดึงสมาชิกเข้าร่วมกลุ่ม
10% เนี่ยผมตั้งขึ้นมาเพื่อให้ชักต่อรองได้ครับ ตัดครับผม
โทษทีครับเอาไปขายใครนะครับ
มันมีลงรับซื้อกับแผงส่งออกเขารับซื้ออยู่แล้ว
มีโรงรับซื้อ
ครับผมชาวสวนนี่มี 5-6 แสนไร่เขาเข้าไม่ถึงเขาก็เลยให้พ่อค้าคนกลางกับนายหน้าเนี่ยเป็นคนวิ่งหาผลผลิตมาให้แล้วก็ให้เปอร์เซ็นต์ส่วนต่างเนี่ย เป็นค่าตอบแทนครับผมแต่ถ้าเราทำกลุ่มได้เนี่ย เราจะตัดตรงนี้ออกไปแล้วก็ให้ชาวสวนเจอกับลงโดยตรง
มันฟังดูเป็นอะไรที่ใครๆก็ทำทำไมต้องเป็นเราครับ
เพราะเราเป็นชาวสวนอยู่แล้วครับผมจุดแข็งของเราก็คือเราแก้ปัญหาได้ตรงจุดเราทุกส่วนได้ประโยชน์เราเป็นเจ้าแรกที่ทำและเรามีทีมงานที่มีความรู้ความเข้าใจปัญหาในเชิงลึกครับ แต่ผมมีนโยบายข้อสุดท้ายที่จะทำก็คือ ไอประโยชน์คืนสู่ชุมชนประโยชน์คืนสู่ท้องถิ่นครับผมรายได้มากกว่าครึ่งของกลุ่มทุกปีเนี่ยเราจะนำไปคืนให้กับชาวสวนในรูปแบบของการสร้างสิ่งสาธารณประโยชน์ให้กับชุมชนครับผม
แล้วคืนให้ Shark ยังไง
ตอนนี้ทุเรียน1 กิโลเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ราคาขึ้นลงตามตลาดครับตอนนี้อยู่150
แต่เวลามาถึงพารากอน800 900 บาทใช่ไหม
ใช่ครับแล้วมันมีเทคนิคที่ว่าชาวสวนโดนเอาเปรียบไม่ใช่แค่เรื่องของกดราคานะครับเรื่องของการคัดผลผลิตด้วยสมมติว่าทุเรียนลูกนี้ซื้อไปจากชาวสวนเนี่ยมันมีตำหนิแค่รอยดำๆนิดเดียวหนามแตกนิดเดียวเนี่ยพ่อค้าจะบอกว่าทุเรียนนี้เป็นทุเรียนตกเกรด แต่พอไปเข้าที่แผงจริงๆเนี่ยเขาจะเอาทุเรียนเบอร์นี้ไปใส่เบอร์สวยเบอร์ดีซึ่งราคาต่างกันเกือบ50 บาททุเรียนหนึ่งลูกเนี่ยประมาณ4 กิโลเนี่ยลูกหนึ่งก็ได้200แล้วกำไร คิดดูว่าทุเรียนแต่ละแปลงเนี่ย3,000 ถึง 4,000 ลูกแล้วเขาทำแบบนี้นะได้จากแปลงหนึ่ง500 ลูกเขาก็กำไรเยอะเลยครับซึ่งชาวสวนเนี่ยเขาไม่มีตัวเลือกครับผมเขาอยู่แบบนี้มาหลายปีแล้วทุกๆปีที่เราขายผลผลิตทุเรียนเนี่ยหลังจากขายเสร็จเราก็จะมานั่งเถียงกันว่าทำไมถึงเจอแบบนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้แล้วเราจะแก้ยังไง ทีนี้มีลุงคนหนึ่งแกพูดว่ามันแก้ไม่ได้หรอกเราเป็นเกษตรกร ผมว่าแล้วทำไมผมถามว่าทำไมแกบอกว่าเกษตรกรมันไม่มีค่า แกบอกว่าคำว่ากะก็คือกากนะครับ คำว่าเศษก็คือเศษตะกอนก็คือสิ่งที่คนไม่เห็นคุณค่า แกพูดเสร็จแกหัวเราะผมก็ยิ้มไม่แห้งนะครับว่าคนมันต้องเจอมาหนักขนาดไหนถึงจะพูดแบบนี้ได้ว่า สิ่งที่เจออยู่เนี่ยมันต้องทนมาได้ขนาดไหนถึงจะพูดแบบนี้และหัวเราะได้ครับผม วันนี้ถ้าผมเลือกได้นะครับถ้าว่าเลือกระหว่างเงินกับ shark เนี่ยผมเลือก shark <laughs> เงินเนี่ยผมหาได้แต่ shark เนี่ยหาไม่ได้เราต้องการคนช่วยเหลือสนับสนุนจริงๆครับ ผมมองว่าไอ้นโยบายตรงนี้เราน่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะร่วมกับบริษัทสิงห์ครับผมเนื่องจากสิงห์เนี่ยมีโครงการสิงห์อาสาอยู่แล้ว
ผมก็มองอย่างนั้นแหละครับ
ครับผม
จริงๆผมก็ดูอยู่ ถ้ามองในมุมธุรกิจนะ มันอาจจะทำผลกำไรได้แต่ยังไม่เห็นผล
ครับผม
เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมอาจจะต้อง เสนอครับ
ได้ครับ ครับผม
ขอเสนอคุณที่ 800,000 บาท จริงๆหุ้น 10% เนี่ยคุณให้เท่าไหร่เราก็ต้องเอาเท่านั้น เพียงแต่ว่าผมอยากจะเก็บไว้อีก 40% แต่ให้คุณเก็บไว้นะคุณต้องไปให้คนที่เขาสามารถจะสร้างให้ เกษตรกรหรือว่าให้องค์กรของคุณเนี่ยมันเติบโตต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเอาแค่ 10% ที่ 800,000 บาทก็ตามที่คุณเสนอ